หอมมาละ กิ๋นตั้งหูดังงัดๆ ควันกุ่นๆ ฮ้อนๆ เลยเจ้า ลำๆ เนาะ ยำหน่อส้มใส่เห็ดถอบเมืองๆ เจ้านี่ สูตรพื้นบ้านล้านนาเมืองเหนือเฮาเลยเจ้า นี่เจ้า วันนี้แม่เปิ้นจะทำยำหน่อส้มใส่เห็ดถอบเจ้านี่ เฮาก็เอาเห็ดถอบกับหน่อส้มเนาะมาต้มก่อนเจ้า ต้มจ๋นหน่อสุกปู้นว่าเจ้านี่ ก็เดี๋ยวเฮาก็จะไปดูก๋านทำขั้นตอนต่อไปเนาะ นี่เจ้า เฮาต้มเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ตักมาพักไว้ก่อนนะเจ้า อันนี้จะเป๋นหน่อส้มกับเห็ดถอบ ต้มเรียบร้อยแล้ว สีมันยังบ่ใจ้สีขาวเนาะ สีเห็ดถอบมันลัวออกอะ <laughs> สีเห็ดถอบมันผสมก็เลยเป๋นสีประมาณนี้เลยนะเจ้า นี่ เห็ดถอบหน่อใหญ่เนาะ นี่วันนี้จะยำหน่อส้มใส่เห็ดถอบลำๆ เนาะ ดูสาบเห็ดถอบตึงเลยอะ นี่เจ้า เฮาเอาพริกมาจี่เหียกำเนาะ เอาพริกมาย่างไฟ วันนี้ฝนมันตกเจ้า อันหยังก็ บ่ได้ดังไฟว่ะ ฟืนมันเปียะเจ้า เอาจี่แก๊สก่อนเนาะ วันนี้นะ ฝนมันตกเจ้า นี่เจ้า พริกจี่เรียบร้อย เฮาก็หูดมาพักไว้ในนี้ก่อนเนาะ แน่ นี่เจ้า แล้วก็จะมีกะปิจี่แหมนะเจ้า อี่แม่ว่าจี่แหมน้อยหื้อมันหอมเจ้า ถ้าใผบ่สะดวกก็บ่จี่ก็ได้เนาะ นี่เจ้า หลังจากตี้เฮาตักเห็ดถอบกับหน่อส้มมาพักแล้ว เฮาก็จะเอามาซอยเป๋นแว่นน้อยๆ เจ้า มันลำแล้วก็มันเปิงอี้เต๊อะ เรื่องของเรื่องมันก็แปง แต่เปิ้นเอามาซอยหื้อมันได้นักอิ่มได้ <laughs> นะ เฮาก็จะใส่เกลือลงไปก่อนเจ้า เฮาจะมาต๋ำเครื่องแล้วเจ้า ใส่หอมขาวลงไปเจ้า ต๋ามด้วยพริกจี่เจ้า ใส่กะปิจี่ลงไปเจ้า ใส่กะปิจี่ลงมาหื้อหอมอะ นี่เจ้า ต๋ามด้วยเห็ดถอบเนาะ นี่ เห็ดถอบกับหน่อส้มเจ้า โซะลงไปเลย อี่แม่เปิ้นจะเอาลงต๋ำในครกนี่เหียกำนะเจ้า หื้อมันเข้าพริกเข้าเกลือกั๋นเนาะ
ต๋ำหื้อมันนุ่มหน่อย คนเฒ่ากิ๋นได้
<laughs> ต๋ำหื้อมันนุ่มหน่อยวะ อี่ป้อมันเคี้ยวบ่ปอดีเจ้า เลยต้องต๋ำหื้อมันนุ่มหน่อย แล้วปกติเปิ้นต๋ำกั๋นก่อแม่
ต๋ำก่ะ เคี่ยวกั๋นหื้อมันเข้ากั๋น มันเป๋นต๋ำหน่อส้มอะ ยำหน่อส้มอะ ใส่เห็ดถอบอะ
อันนี้ใผจะฮ้องต๋ำหน่อส้มใส่เห็ดถอบ หรือว่ายำหน่อส้มใส่เห็ดถอบก็ได้นะเจ้า เอ้ยเนาะ ตั้งน้ำมันไว้ฮ้อนแล้วก็เอาหอมขาวมาลงเจียวเลยเจ้า เสร็จแล้วก็เอาหน่อกับเห็ดถอบตี้เฮาต๋ำในครกมาลงเลยเจ้า ตี้จริงถ้าใผบ่เอาเห็ดถอบลงไปต๋ำก็ได้นะเจ้า แต่อันนี้อันคนเฒ่าเปิ้นกิ๋นแข็งบ่ได้วะ ก็เลยต้องเอาต๋ำตวยกั๋นหื้อหมด <laughs> หื้อมันนุ่มแหมน้อย
นี่สูนมาลุนมันเป๋นแว่น
ถ้าเอาสูนมาลุนมันเป๋นแว่นดีเจ้า มันจะมีไส้ในอยู่เนาะ อันนี้เปิ้นเอาโซ่น้ำมันกำนึ่งอะเจ้า ยำหน่อส้มใส่เห็ดถอบลำๆ เนาะวันนี้นะ เติมชูรสลงไปเจ้า เติมรสดีลงไปเจ้า นี่ เสร็จแล้วเฮาก็ผัดหื้อเข้ากั๋นเลยเจ้า หอมมาละ กลิ่นตั้งหูดังงัดๆ เสร็จแล้วก็ใส่ใบกอมก่อลงมาเจ้า ถ้าบ่มีก็ใส่โหระพาแตนได้นะเจ้า นี่เจ้า โซะเข้ากั๋นแล้วก็จะมาชิมดูก่อนนะเจ้า ดู ฮ้อนๆ เลยนะวันนี้นะ ดู ลำก่อแม่ จับก่อ
จับละ
จับละวะ จับละวะ บ่ได้เติมหยังละเจ้า เนาะ อื้อหือ นี่เจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้า ดู อุ้ย ยำหน่อส้มใส่เห็ดถอบลำๆ เจ้า นี่ ดู หอมสดๆ แปดบ้านปู้นน่ะนี่นะ ดู นี่เจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้า ควันกุ่นๆ ฮ้อนๆ เลยเจ้า ลำๆ เนาะ ยำหน่อส้มใส่เห็ดถอบเมืองๆ เจ้านี่ สูตรพื้นบ้านล้านนาเมืองเหนือเฮาเลยเจ้า